สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดเลยครับทางด้านดาเรนอัมโบสนะครับอดีตกองกลางของนิวคาสเซิลนะฮะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสกายสปอร์ตว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในการที่จะคว้าตัวโคพาเมอร์แนวรุกคนสำคัญของเชลซีมาร่วมทีม โดยอัมโบสนะครับเผยว่าเขาเองเนี่ยได้รับข้อมูลแว่วๆมาว่าปีศาจแดงแมนยูนั้นต้องการตัวโคพาเมอร์อย่างมากโดยเฉพาะเมื่อมองย้อนกลับไปในสมัยเด็กที่มีรูปภาพของโคพาเมอร์ได้ใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูนั่นหมายความว่าโคพาเมอร์เนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านอัมโบสเนี่ยเขาก็มองว่าการย้ายทีมดังกล่าวนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนื่องจากทางเชลซีเองก็เหมือนจะไม่มีท่าทีจะปล่อยสตาร์ดังๆออกจากทีมในช่วงเวลาดังกล่าวนอกจากนี้นะครับทางด้านดาเรนอัมโบรสเนี่ยก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมว่าความเป็นไปได้อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากที่ bruno เฟรนเดสอำลาทีมไปได้แล้วและทางแมนยูนั้นจำเป็นต้องมองหาแม่ทัพคนใหม่เข้ามาเติมในตำแหน่งกองกลางตัวรุกในระยะยาวถึงกระนั้นอัมโบสเองก็ยังย้ำว่าเชลซีเนี่ยก็ไม่ใช่สโมสรที่จะยอมปล่อยตัวนักเตะตัวหลักที่เป็นเสาหลักกับทีมออกไปง่ายๆและหากแมนยูนั้นต้องการปิดดีลนี้จริงๆค่าตัวของโคพาเมอร์น่าจะพุ่งสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่ๆเพราะว่าทางเชลซีเองนะครับก็เหมือนจะเคยขายนักเตะให้กับแมนยูอยู่ยกตัวอย่างเช่นทางมูลมาต้าใช่ไหมครับทางด้านเมสันเมาส์นะครับแล้วก็เนเมย่ามาติดยังรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะที่เชลซีส่วนใหญ่มักจะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าย้ายไปทีมอื่นเพราะฉะนั้นนะครับดีลนี้เนี่ยในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆแหละเพราะว่ามันก็เคยมีเขาเรียกว่าเป็นเชื้อแถวมาแล้วนะครับในการที่เชลซีชอบขายนักเตะให้แมนยูแต่ผมเดานะผมเดานะตอนนี้เนี่ยทางโคพาเมอร์ก็เคยได้รับอาการบาดเจ็บมาแล้วและแน่นอนว่าอาการบาดเจ็บเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้โคพาเมอร์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ผมกลัวว่าถ้าโคพาเมอร์ย้ายมาเชลซีมันจะเป็นกรณีเดียวกันกับเมสันเมาส์นะครับลงเล่นไม่กี่นัดแม่งเจ็บลงเล่นไม่กี่นัดแม่งเจ็บนะครับไม่น่าจะคุ้มหรอกผมว่าถ้าจะเอาจริงๆไปหาคนใหม่จะดีกว่านะครับอีกทั้งนะครับก็ยังมีการรายงานเสริมเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวเบื้องต้นด้วยนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านโคพาเมอร์เขาเริ่มที่จะเบื่อลอนดอนแล้วนะครับเขาไม่อยากอยู่ลอนดอนแล้วเขาคิดถึงบ้านเกิดอย่างเช่นเมืองแมนเชสเตอร์เขาเองเนี่ยอยากย้ายกลับเมืองแมนเชสเตอร์แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเขาเพียงแค่มีข่าวว่าเขาคิดถึงเมืองแมนเชสเตอร์เมืองบ้านเกิดเท่านั้นนะครับในส่วนนี้ก็สำหรับข่าวโคพาเมอร์นะครับก็ต้องฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนว่าจะเกิดขึ้นอะไรจริงๆหรือเปล่าเพราะเท่าที่ผมอ่านข่าวมาหลายสำนักนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านเชลซีเองก็อยากจะปล่อยโคพาเมอร์ออกจากทีมอยู่แหละแต่ไม่ใช่เวลานี้ซึ่งสาเหตุที่เชลซีอยากจะปล่อยโคพาเมอร์ออกเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ไม่กี่ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือโคพาเมอร์เนี่ย ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับและเชลซีเนี่ยทีมทีมแพทย์ของเชลซีนั้นก็มองว่าอาการบาดเจ็บของโคพาเมอร์ไม่สามารถทำให้โคพาเมอร์เนี่ยกลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเผลอๆเนี่ยก็อาจจะมีการเจ็บที่เดิมเจ็บซ้ำซ้อนอยู่อย่างนั้นนะครับมันอาจจะใช้งานไม่คุ้มค่าซึ่งตอนนี้ผลงานของโคพาเมอร์เนี่ยก็ยังดีอยู่เชลซีก็อาจจะควรปล่อยออกก็ได้ในช่วงเวลานี้ประเด็นที่สองนะครับก็คือว่าเมื่อเชลซีเนี่ยมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่มาแล้วใช่ไหมฮะโคพาเมอร์เองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ได้นะครับดังนั้นเชลซีก็อาจจะปล่อยออกได้ในอนาคตและประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามนะครับก็คือว่าทางด้านเชลซีนะครับก็อาจอาจจะอยากลดภาระค่าเหนื่อยหรืออาจจะอยากได้สตาร์ที่มันเข้ามาแล้วนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บเป็นเด็กฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้และอีกอย่างถ้าขายโคพาเมอร์ในเวลานี้เนี่ยก็อาจจะได้ราคาหรือกำไรที่เหมาะสมนะครับและนี่แหละครับก็คือสามประเด็นหลักเกี่ยวกับโคพาเมอร์ที่เชลซีอาจจะขายออกย้ำนะครับว่าอาจจะขายออกและทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับกรณีของโคพาเมอร์อยากได้มาหรือไม่อยากได้มาคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็อ้างอิงถึงบทสัมภาษณ์ของดาเรนอัมโบสนะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน Sky Sport แล้วก็รายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากซูรี่ทอล์กนะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มขยับตัวอย่างจริงจังสำหรับแผนงานตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก โดยมีรายงานว่าในสัปดาห์นี้นะครับได้เกิดการหารือภายในระดับสูงของผู้บริหารเกี่ยวกับแนวทางการเสริมทัพในอนาคตโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุว่าสโมสรแมนยูนั้นกำลังพิจารณาเสริมความแข็งแกร่งของทีมในหลายตำแหน่งโดยมีการพูดถึงการคว้านักเตะมิดฟิลด์อย่างน้อยสองรายและปีกซ้ายอีกหนึ่งรายเพื่อยกระดับขุมกำลังในระยะยาวอย่างไรก็ตามนะครับแผนทั้งหมดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็ปัจจัยที่มันสำคัญสำคัญโดยเฉพาะสถานการณ์ของเฮดโค้ชรวมถึงโอกาสในการคว้าตั๋วไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อทิศทางของตลาดนักเตะโดยในเวลานี้เนี่ยสโมสรแมนยูทำได้แค่เพียงเริ่มพิจารณารายชื่อผู้เล่นเป้าหมายหลักเอาไว้แล้วเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการปักธงกับใครนะครับแต่มีการคาดการณ์กันไว้เฉยๆนะครับมีลิสต์รายชื่ออะไรประมาณนี้ สี่ห้า คนก็ว่ากันไปและนอกจากนี้นะครับในด้านของโครงสร้างการบริหารเนี่ยทางคริสโตเฟอร์วิเบลนะครับก็มีบทบาทที่ชัดเจนมากขึ้นในการเจรจาและวางแผนเชิงกลยุทธ์ขณะที่เจสันวิคอกและก็โอมาเบอร์ดาก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในกระบวนการตัดสินใจครั้งนี้เช่นกันโดยเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับเป็นคนที่หนุนหลังรวมถึงคณะของ อี ออส นะครับก็จะคอยมา support ทั้งสามคนนี้ด้วยนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงซัมเมอร์ในการที่จะตัดสินใจดึงใครเข้ามาสู่แมนยูเพื่อที่จะนำแมนยูเนี่ยกลับมาเปี้ยงป้างอีกครั้งแล้วก็ใครนักเตะคนไหนที่เหมาะสมกับที่จะเล่นให้แมนยูนะฮะ <laughs> ก็มารอดูกันนะว่าจะดึงดีหรือไม่ดีนะฮะ ต่อมานะครับก็มาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากเบนจาคอบนะครับที่เขาเองเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ The United Stand โดยบรรยายข่าวกีฬาสไตล์อย่างตรงไปตรงมาโดยเบนจาคอบนักข่าวสายตลาดนะครับเขาเปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยหลายประเด็นมากเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาว โดยเฉพาะเรื่องกองกลางและก็การแต่งตั้งเฮดโค้ชและยังรวมถึงอนาคตของนักเตะตัวหลักของทีม ในประเด็นดังกล่าวนะครับกองกลางตัวหลักเนี่ยในช่วงตลาดเดือนมกราคมเขาบอกว่าไมเคิลคาริกนั้นเตรียมเข้าหารือกับฝ่ายบริหารเพื่อหาผู้เล่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อประเมินความจำเป็นในการเสริมทัพมิดฟิลด์รายใหม่หลังจากสถานการณ์ของคอบบี้เมนูเปลี่ยนไปซึ่งอาจจะส่งผลต่อแผนการใช้งานแดนกลาง ส่วนกรณีของมานูเอล อูกาเต้ก็มีรายงานว่าสโมสรอาแจกนั้นแสดงความสนใจอย่างจริงจังและหากอูกาเต้ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นขณะที่ไมนูก็กลับมาเป็นตัวหลักการเจรจาอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ที่อูกาเต้จะย้ายไปอาแจกและในส่วนของ เอ็น ดี ดี นะครับว่ากันว่าทางเบซิกตัสเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอให้แมนยูพิจารณาแต่จนถึงตอนนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดว่านะครับเบซิกตัสจะเอาจริงๆก็อาจจะยื่นข้อเสนอให้แมนยูพิจารณายืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการผูกมัดในมูลค่าประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ล้านยูโรอย่างไรก็ตามนะครับทางแมนยูเองก็ต้องประเมินว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยจะได้ลงเล่นหรือไม่และจะคุ้มกับภาระค่าเหนื่อยที่สูงหรือเปล่าในส่วนของประเด็นของเอเลียตเอเดสันนะครับทางเบนจาคอบมองว่าค่าตัวของเอเดสันเนี่ยน่าจะสูงกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อาจจะแตะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ เป็นตัวเลขที่แทบเป็นไปไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแม้แมนยูแมนซิตี้อยากจะได้มากๆนะครับแต่ด้วยค่าตัวที่มันสูงเวอร์เกินไปพวกเขาเองเนี่ยก็อาจจะล่าถอยจากดีลนี้ก็ได้นะครับ ทางด้านการแต่งตั้งเฮดโค้ชถาวรนะครับทางเบนจาคอบเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้เริ่มกระบวนการอย่างเป็นทางการในการหาโค้ชถาวร แต่คาดว่าจะมีความชัดเจนหลังช่วงตลาดเดือนมกราคมปิดลงโดยชื่อของโรเบโต ดาเซบี้ โทมัส ทูเคิลก็ยังอยู่ในลิสต์รายชื่อของโค้ชถาวรอยู่แต่การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายจะเกิดขึ้นหลังฟุตบอลโลกเท่านั้น สำหรับสถานะของไมเคิลคาริกตอนนี้สโมสรเองก็แจ้งชัดเจนว่าเป็นบทบาทระยะสั้นเท่านั้นซึ่งการถอดคำว่ารักษาการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวเลือกถาวรแต่อย่างใดนะแต่จะมีการประเมินใหม่อยู่ในช่วงซัมเมอร์ถ้าเกิดผลงานของคาริกนั้นมันดีและอีกอย่างถ้าเกิดว่าทีมงานของคาริกทุกอย่างนะครับในเรื่องของสไตล์โค้ชเนี่ย มันออกมาในที่ทางเชิงบวกก็อาจจะมีการเอื้ออำนวยในการเป็นโค้ชถาวรก็ได้นะครับในส่วนนี้เขาบอกนะและนอกจากนี้นะครับดูเหมือนว่าโค้ชคนใหม่ในอนาคตนะครับก็จะมีการเน้นย้ำว่าโค้ชที่มานั้นจะไม่มีอำนาจยับยั้งการซื้อขายนักเตะซึ่งมันจะสะท้อนโครงสร้างการบริหารที่ให้อำนาจฝ่ายบริหารเป็นหลักซะมากกว่าไม่ให้โค้ชซื้อนักเตะตามอำเภอใจ ส่วน bruno ฟ r นันเดสนะครับก็ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของอ่าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบีย โดยเฉพาะตอนนี้สโมสรอัลฮิลาลรวมถึงสโมสรอัลอิติฮัด ก็ให้ความสนใจ bruno มากๆ แต่ดูเหมือนว่าทาง bruno เองนะครับก็ยังไม่ต้องการตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นในเวลานี้ก่อนที่จะจบฟุตบอลโลกเสียก่อน ในขณะเดียวกันก็มีหลายสโมสรในยุโรปเองก็ยังจับตามอง bruno อยู่เหมือนกัน ภาพรวมของตลาดซัมเมอร์ของแมนยูนั้นดูเหมือนว่าจะมีงบประมาณจำนวนมากเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ แต่จะมีการถ่วงสมดุลโดยการปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีม โดยอนาคตของ casemiro แม็กไวร์ อูเต้ bruno เซิร์กซียังไม่แน่นอนณเวลานี้ ปิดท้ายนี้นะครับทางด้านมาคา rashford เองเนี่ยก็มีรายงานว่านักเตะนั้นสนใจที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาแบบถาวรและทั้งสองสโมสรนั้นได้มีการเจรจากันแล้ว โดยบาร์ซ่าเองก็กำลังพิจารณาดีลค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโร หรืออาจจะเป็นสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ rashford จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป โดยรวมแล้วนะครับรายงานของเบนจาคอบนั้นสะท้อนเห็นว่าแมนยูนั้นกำลังอยู่ในช่วงจัดการโครงสร้างใหม่ทั้งในสนามและนอกสนาม โดยการตัดสินใจครั้งสำคัญหลายเรื่องนี้มันจะชัดเจนขึ้นหลังตลาดเดือนมกราคมปิดลง แล้วก็ฟุตบอลโลกสิ้นสุดลงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากไซมอนโจนแล้วก็นาธานซอสจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานตรงกันว่าสโมสร แอล เอ Galaxy กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัว casemiro กองกลางมากประสบการณ์ของแมนยูท่ามกลางกระแสอำลาถิ่น oldtrafford ที่ใกล้จะเกิดขึ้นในเร็วนี้แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะโดยว่ากันว่านะครับ casemiro เองเนี่ยเป็นคนเร่งให้สโมสรแมนยูประกาศความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองโดยบุคลากรภายในของแมนยูหลายคนเชื่อว่านักเตะชาวบราซิลรายนี้นั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับสโมสรใหม่ได้แล้วในขณะเดียวกันเขาเองเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากหลายลีกทั้งลีกซาอุลีกบราซิลลีกเมเจอร์ลีกนะครับก่อนที่จะถึงศึกฟุตบอลโลกในช่วงซัมเมอร์โดยหลายสโมสรจากเมเจอร์ลีก soccer นะครับก็กำลังมองหานักเตะชื่อดังจากยุโรปโดยเฉพาะผู้เล่นที่สามารถย้ายทีมแบบอิสระเพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของลีกเพิ่มความนิยมในระดับรากหญ้าและสร้างมูลค่าทางการตลาดในระยะยาวซึ่งทำให้ชื่อของ casemiro ถูกจับตามองเป็นพิเศษแม้สโมสรแมนยูจะมีออปชั่นขยายสัญญาของ casemiro ออกไปอีกหนึ่งปีแต่ตัวนักเตะนั้นก็เป็นฝ่ายขอให้สโมสรชี้แจงสถานการณ์ดังกล่าวให้แฟนบอลทราบอย่างเป็นทางการเพื่อยุติกระแสข่าวลือและก็ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาการประกาศดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นก่อนเกมเยือนของที่แมนยูจะพบอาร์เซนอลนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยเชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายทั้งในแง่การวางรากฐานและก็แรงกดดัน จากการคาดเดาภายนอกในขณะที่แหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรเองก็ยืนยันว่าการตัดสินใจไม่ต่อสัญญา casemiro นั้นถูกวางไว้ล่วงหน้าแล้วแหละและก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับโครงสร้างแดนกลางให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน ซึ่งการอำลาของ casemiro เกิดขึ้นในช่วงที่แมนยูเตรียมยกเครื่องแผนมิดฟิลด์ครั้งใหญ่โดยอาจจะมีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพถึงสี่รายย้ำนะครับว่าสี่รายในช่วงซัมเมอร์ โดยมีรายชื่อของเอเลียต เอเดอร์สันจากฟอเรสต์ คาร์ลอส บาเลบาจากไบรตัน และถึงอดัมวอลตันด้วยนะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่นะครับที่ยังอยู่ใน list อยู่ และนอกจากนี้อนาคตของผู้เล่นรายใหม่นะขออภัยครับ และนอกจากนี้อนาคตของผู้เล่นรายอื่นในแดนกลางของแมนยูอย่าง bruno อูกาเต้ โทบี้ โคเรเยอร์ ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะได้อยู่กับแมนยูต่อไปหรือไม่หลังจากที่จะจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าเอลเลียต เอเดอร์สันนะครับจะพิจารณาอนาคตของตัวเองอย่างรอบคอบโดยไม่ยึดติดกับปัจจัยเรื่องในการที่ทีมนั้นจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า โดยว่ากองว่ากองกลางดาวรุ่งรายนี้นะครับไม่ใช่นักเตะที่ตัดสินใจย้ายทีมแบบเร่งรีบหรือเลือกสโมสรจากความสำเร็จระยะสั้นเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับก็คือโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรไม่ว่าจะเป็นทิศทางการพัฒนาโอกาสลงสนามความชัดเจนในบทบาทและก็ความต่อเนื่องของแผนงานในอนาคตโดยว่ากันว่านะครับแนวคิดดังกล่าวทำให้เอนเดอร์สันเนี่ยถูกมองว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกันกับกรณีของไบรอันเนโมแล้วก็มาตุสคุนย่าซึ่งก่อนหน้านี้ต่างก็เลือกย้ายมาแมนยูเพราะว่าอยากจะมาตามโปรเจกต์และยาวไม่ได้สนใจว่าจะไปเล่นบอลยุโรปก็ตามแต่ถ้าว่ามีโครงสร้างแล้วก็แผนระยะยาวที่ชัดเจนพร้อมมอบบทบาทสำคัญให้กับตัวนักเตะนะครับสถานการณ์นี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าการตัดสินใจของเอเลียต เอนเดอร์สันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของโปรเจกต์มากกว่าชื่อเสียงหรือเวทียุโรประยะสั้นและอาจจะทำให้หลายสโมสรนั้นมีแผนสร้างทีมอย่างจริงจังมีโอกาสในการคว้าตัวเอลเลียต เอนเดอร์สันไปร่วมทีมก็ได้และดูเหมือนว่าค่าตัวของเอนเดอร์สันในช่วงซัมเมอร์น่าจะพุ่งสูงมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟลอเรียน พอลเทนเบิร์กนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรโรม่าและก็อีกหลายสโมสรยังคงเปิดศึกแย่งคว้าตัวโจโซเซิร์กซีโดยมีการยื่นสอบถามอย่างจริงจังเกี่ยวกับดีลยืมตัวในขณะที่แมนยูนั้นรับรู้ถึงความต้องการดังกล่าวแล้วและคาดว่าจะมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายในเร็วๆนี้เนื่องจากตัวนักเตะเองก็ต้องการความชัดเจนเช่นกันแม้เซิร์กซีจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่คาดว่าจะกลับมาฟิตสมดุลภายในสัปดาห์นี้นะครับหรืออาจจะสัปดาห์หน้าอย่างช้านะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ